ห้า เหตุผลที่ลูกค้าไว้ใจในคุณภาพงานซ่อมและการบริการของ โตโยต้ากรุงไทยสาขาเกษตร หนึ่ง เจ้าหน้าที่ชำนาญการประเมินราคาอย่างแม่นยำด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สอง ช่างผู้ชำนาญการผ่านมาตรฐานการอบรมจาก โตโยต้าใส่ใจทุกรายละเอียดพร้อมรางวัลการันตีมากมาย สาม อะไหล่แท้จาก โตโยต้ามีคุณภาพทนทานสูง พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัย สี่ เราใช้สีสูตรน้ำก๊าซชูลิปจากเยอรมนี คุณภาพพรีเมียม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทนทานไม่บวม ไม่ลอก รับประกันงานซ่อมสูงสุดถึง สิบสอง เดือน ห้า งานเคลม ง่าย สบายกว่า รองรับบริษัทประกันภัยชั้นนำมากกว่า ยี่สิบ บริษัท มั่นใจได้เลยครับว่าตั้งแต่ลูกค้านำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการโตโยต้ากรุงไทยสาขาเกษตร จะมีทีมงานบริการลูกค้าทุกท่านอย่างดีที่สุด แถมพื้นที่ยังกว้างขวาง สามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่าถึง ห้าสิบ ท่าน ทำให้เวลาที่ลูกค้ามานั่งรอที่นี่ต้องรู้สึกประทับใจอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อชุดเกียร์ โฟร์ wheel ที่เรามีความชำนาญเฉพาะทาง รถกระบะเชิงพาณิชย์ หรือรถทุกรุ่นของโตโยต้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนัดหมายเข้ารับบริการแวะมาหาเราได้ที่โตโยต้ากรุงไทยสาขาเกษตร ทีมงานคุณภาพและการบริการที่ดีที่สุดรอคุณอยู่